ตอน Go Flip Yourself ถึงเวลาของแบรนด์และโทบี้สองพี่น้องฝาแฝดจากรายการ Go Flip Yourself กันแล้วครับทุกคน ในครั้งนี้พวกเขาได้รับภารกิจให้เปลี่ยนบ้านพังๆของพวกแวมไพร์ให้กลายเป็นบ้านปังๆ ที่ผ่านมาพวกเขาเคยรับภารกิจกับบ้านเก่าๆมาเยอะแล้ว แต่ครั้งนี้จะเป็นงานที่ยากที่สุดในชีวิตของพวกเขาแน่นอน บ้านหลังนี้มีทั้งรูปปั้นเก่าๆหญ้าขึ้นรก กลิ่นซากสัตว์เน่าเหม็นเต็มไปหมด และดูจากกระดูกชิ้นโตที่พวกเขาเพิ่งเจอ ก็เป็นไปได้ว่าบ้านหลังนี้จะเลี้ยงหมาตัวใหญ่ไว้ด้วย และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมจะเซอร์ไพรส์เจ้าของบ้านหลังนี้กันแล้ว ว่าแล้วทั้งคู่ก็ลุยเข้าไปในบ้านทันที และโทบี้ก็ถูกนัดจาสอยเป็นคนแรก ส่วนแบรนด์และทีมงานคนอื่นๆ รวมถึงทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ ก็ถูกนัดจาสะกดจิตให้คิดว่าโทบี้แค่ป่วยกระทันหัน การถ่ายทำเริ่มขึ้นตามปกติ โดยเหลือแค่แบรนด์ดำเนินรายการเพียงคนเดียว จากนั้นก็มาทำความรู้จักกับผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้กันก่อนดีกว่า คนแรกคือลาสโล พนักงานการรถไฟและ graphic designer นอกเวลา กับบอยหลานของเขา ลาสโลเกลียดบ้านเก่าๆนี้มาก เพราะมันไม่มีพื้นที่ให้เขากับหลานเลย ต่อมาคือนันดอและมาวา คู่ข้าวใหม่ปลามัน ผู้ชื่นชอบการทำอาหาร พวกเขามีปัญหาเรื่องครัวที่คับแคบ และยังต้องการห้องนอนขนาดใหญ่ นันดอชอบการตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศส และเครื่องเรือนไม้เก่า ส่วนมาวาก็ชอบทุกอย่างที่นันดอชอบ กิเยโมและนัจจา พวกเขามีงานล้นมือ เพราะต้องดูแลไนท์คลับ การกลับจากทำงานมาอยู่ในบ้านที่คับแคบแบบนี้ทำให้เกิดความเครียดขึ้นสูง จากนั้นก็มาคุยถึงขั้นตอนแรกกัน นั่นคือเรื่องงบประมาณเพื่อใช้แปลงโฉมบ้านหลังนี้ พวกเขาตัดสินใจทุ่มเงินทั้งหมดที่มีไปเลย จากนั้นก็พูดถึงปัญหามากมายภายในบ้านเต็มไปหมด ไม่ไหวจะบรรยาย จากนั้นแบรนด์จึงลงมือร่างแผนในการปรับโฉมบ้านทันที โดยเขาจะทุบกำแพงชั้นแรกให้หมด ให้กลายเป็นพื้นที่แบบเปิด เพื่อให้ระบายอากาศได้ดีขึ้น และสามารถรับแสงแดดตามธรรมชาติได้เต็มๆ ส่วนห้องเก็บของเก่าๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in ขนาดใหญ่ไปเลย มีทั้งชั้นวางรองเท้า และตุ๊กตาสำหรับนักจา และที่แขวนหมวกเท่ๆของลาสโล ส่วนห้องใต้ดินก็จะเปลี่ยนเป็นห้องนอนของนันดอและมาวา ส่วนห้องใต้หลังคาที่เคยเป็นห้องนอน ก็ปรับโฉมให้กลายเป็นถ้ำลับสำหรับทำกิจกรรมของหนุ่มๆ แต่ดูเหมือนนัจจาจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ เพราะห้องใต้หลังคานั้นเต็มไปด้วยความทรงจำล้ำค่า ที่พวกเขาเอาขยะไปทิ้งไว้ แถมไอ้ที่แขวนหมวกมันก็เกินความจำเป็น เพราะลาสโลมีหมวกแค่ใบเดียว แถมยังเป็นหมวกต้องคำสาปด้วย แต่แบรนด์ก็เตรียมสิ่งพิเศษไว้ให้นัจจาแล้ว นั่นคืออ่างอาบน้ำระดับราชินี และเมื่อเป็นราชินีก็ต้องมีบัลลังก์ที่คู่ควร แบรนด์จึงเพิ่มชักโครกทองคำใส่เข้าไปด้วย เมื่ออธิบายแผนทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่คนในบ้านจะปรึกษาหารือกัน กิเยโมเป็นคนเดียวที่รู้สึกถึงหายนะในแผนนี้ แต่ก็ไม่อาจห้ามพวกแวมไพร์ได้ ดังนั้นจึงสรุปให้จัดการตามแผนของแบรนด์ได้เลย และนอกจากปรับปรุงตัวบ้านแล้ว แบรนด์ยังมีแผนปรับพื้นที่รอบๆ รวมถึงสวนหลังบ้านด้วย เมื่อได้ยินว่าแบรนด์จะจัดการสวนหลังบ้าน กิเยโมก็รีบคว้าพลั่ววิ่งไปหลังบ้านทันที จากนั้นแบรนด์ก็เริ่มลุยงานทันที และเนื่องจากคนในบ้านนี้ทำงานในตอนกลางคืนกัน แบรนด์จึงต้องจัดการทุกอย่างในตอนกลางคืนด้วย มาดูความคืบหน้ากันหน่อย เริ่มจากห้องใต้ดิน ภายในห้องตกแต่งด้วยเครื่องเรือนไม้สไตล์ฝรั่งเศส มีการติดตั้งเคาน์เตอร์บาร์สำหรับหนุ่มๆไว้สังสรรค์กัน และยังมีฟูกนอนหมาสำหรับให้พักผ่อนหย่อนกายด้วย นันดอถูกใจมากกับสิ่งเหล่านี้ แต่ดูเหมือนแผนงานนี้จะเริ่มมีอุปสรรคซะแล้ว เพราะแบรนด์ได้รับสายจากสำนักงานตรวจอาคารเมืองเกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาต สรุปคือห้องของกิเยโมไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายที่จะเรียกว่าห้อง ตามภาษากฎหมายมันตรงกับคำว่ารูหนูมากกว่า ทำให้ต้องจัดสรรงบกันใหม่ เพื่อให้มันกลายเป็นห้องที่ได้มาตรฐาน โดยเริ่มจากต้องตัดชักโครกทองคำของนัจจาออก เพื่อจะได้ทุบผนังห้อง แล้วติดตั้งระบบระบายอากาศในห้องของกิเยโม จากนั้นก็ตัดป้ายที่นันดอถูกใจทิ้ง เพื่อจะได้ปิดถังบำบัดน้ำเสียที่อยู่ใต้เตียงของกิเยโม แม้นันดอและนัจจาจะไม่พอใจ แต่กิเยโมถูกใจสิ่งนี้มาก โครงการนี้ยังคงดำเนินต่อไป จนผ่านมาได้ครึ่งทาง ห้องใต้หลังคาเป็นที่แรกที่เสร็จแล้ว นันดอถูกใจทุกอย่างภายในห้อง มาวาเองก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเธอจึงล็อกห้องทันทีที่นันดอและแบรนด์ออกจากห้อง เพื่อที่เธอจะได้ยึดห้องนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว เพราะเธอชอบมันมากเหมือนนันดอ จากนั้นอีกไม่นาน การปรับปรุงบ้านก็เสร็จเรียบร้อย ทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เห็นบ้านเดิมในลุคใหม่นี้มาก ซึ่งมันก็ดูเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่นั่นก็แค่ภายนอกเท่านั้น ตอนนี้ภายในบ้านเปลี่ยนแปลงไปมากในระดับเกมจับผิดภาพ ดูเหมือนว่าทุกคนในบ้านจะไม่พอใจกันเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะแบรนด์เก็บของดีไว้ที่หลัง นั่นคือตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in ที่มีทั้งชั้นวางรองเท้า มีแสงไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างดูทันสมัย มีผนังสำหรับแขวนหมวก ลาสโลเป็นคนเดียวที่ถูกใจห้องนี้มาก แต่เมื่อสังเกตดีๆ ลาสโลก็พบว่าหมวกหายไปใบหนึ่ง นั่นคือหมวกแม่มดต้องคำสาปของรักของลาสโลนั่นเอง และหมวกนั้นก็ไม่ได้ไปไหนไกล แต่อยู่บนหัวของแบรนด์ที่แท้จริงแล้ว คือไซมอนจอมหลอกลวงนั่นเอง ความจริงแล้วแบรนด์ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง แต่เป็นไซมอนปลอมตัวมาตลอด เขาปลอมเป็นแบรนด์ และลงทุนถ่ายทำรายการ Go Flip Yourself มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอน เพื่อเป้าหมายเดียว คือการเข้าถึงหมวกหนังกีแม่มดใบนี้นี่เอง แม้แต่พวกแวมไพร์ในบ้านก็อึ้งและทึ่งกับแผนการนี้ของไซมอน และนอกจากไซมอนแล้ว ทีมงานคนอื่นๆในรายการนี้ก็ล้วนเป็นพรรคพวกแวมไพร์รวมถึงซอมบี้นักบัญชีที่เคยโผล่หน้ามาในตอนเก่าๆมาแล้วทั้งนั้น มีแค่โทบี้ที่โดนนัดจาสอยไปเท่านั้น ที่เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่เป็นคุณพ่อลูกสามที่ไซมอนใช้เวลาพักใหญ่ๆ กว่าจะทำให้โทบี้ไว้ใจ จากนั้นก็ส่งไปเรียนการออกแบบสถาปัตย์และการก่อสร้างเพื่อจะได้มาถ่ายทำรายการร่วมกัน เมื่อได้หมวกที่ต้องการไซมอนและพรรคพวกก็แปลงร่างหนีไปทันที หลังทั้งหมดจากไป ดูเหมือนว่านัจจาจะพอใจที่หมวกหนังกีแม่มดใบนั้นได้จากไปจริงๆสักทีทำให้ไฟที่ชอบไหม้ในห้องครัวก็ไม่มีอีกแล้ว แถมน้ำที่ท่วมในชั้นใต้ดินก็แห้ง ทั้งหมดนี้คงต้องขอบคุณรายการ Go Flip Yourself ล่ะครับ ก่อนจบตอนมาดูตัวอย่างตอนต่อไปของ Go Flip Yourself กัน ครั้งนี้แบรนด์และหมวกใบโปรดของเขาได้รับภารกิจจากสามีภรรยาที่ติดปัญหาใช้เตาไฟฟ้าไม่ได้ แบรนด์จึงจัดการเปลี่ยนเป็นระบบแก๊สซะเลย และเมื่อจุดเตาบ้านก็บึ้มทันที